อ่าสวัสดีครับแฟนๆชุดขยันนะครับหวยฮานอยนะครับ งวดประจำวันที่ สองนะครับก่อนอื่นไปดูผลวันที่หนึ่งกันนะครับ วันที่หนึ่งนะครับ เลขที่ได้ก็มี นี่นะครับ มีรัฐบาลไทยด้วยครับเมื่อวาน รัฐบาลไทยด้วยนะฮะเดี๋ยวไล่ไปเลยนะครับ สี่ศูนย์ห้า สี่ศูนย์ห้านะครับ สี่ศูนย์ห้ามองข้ามไปนะครับ ไม่โดนนะฮะสี่ศูนย์ห้ามีแต่สี่หนึ่งห้านะครับ อืม สี่ศูนย์ห้าก็จะเป็นศูนย์ห้านะครับ ตรงนี้นะครับ สองหนึ่งนะครับสองหนึ่งมีนะฮะสองหนึ่งหนึ่งสองวันที่สองนะครับ ส่วนน้อยธรรมดานะสี่สามห้า หกหนึ่ง สี่ห้าสามมีครบนะแต่คนละฝั่งนะครับ สามห้านะครับ อ่ากลุ่มที่สองนะฮะ ส่วนน้อยพิเศษนะครับ น้อย วี ไอ พี นะฮะสองหนึ่งเจ็ดสองแปดนะครับ สองหนึ่งเจ็ดมาครบเหมือนเดิมนะฮะเหมือนกันนะฮะ ก็สองแปดไม่มี เป็นหนึ่งเจ็ดนะครับ <coughs> อยู่ในกลุ่มที่สองนี้นะครับ ส่วนรัฐบาลไทยสองห้าแปดแปดสามนะครับ สองห้าแปดนี่ครับอยู่ในกลุ่มนี้เลยนะครับเนี่ย จึ๊บ ห้าแปดอยู่ในกลุ่มไหนเอ่ย แปดห้าในกลุ่มนี้นะครับ แล้วก็แปดสามนะฮะ อืมแปดสามแปดสาม ก็ศูนย์ห้านะครับที่โดนนะครับ แปดห้าด้วยนะฮะของรัฐบาลไทยนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเข้าหนึ่งสองสาม สี่ห้าหก จากแปดเข้าไปหกนะครับ อืม เข้าเจ็ดสิ มีแปดสองตรงนี้ด้วยนะครับเนี่ย แปดสองด้วย เข้าไปเจ็ดนะครับขาดไปหนึ่งขาดไปแค่หนึ่งนะครับ ก็ดีใจด้วยอันนี้คือสามตัวนะครับ สามตัวนะฮะ เลขมีแต่จับไม่โดนนะฮะ มีทั้งหมดแปดเข้าไปเจ็ดนะฮะโอเคเดี๋ยวไปดูวันนี้กันนะครับว่าจะได้ตัวไหนแบบไหนนะครับ อยากให้คนมาดูใน ช่องนี้จังเลยนะฮะเงียบๆหายๆไปนะครับ ดูไปดูช่องไหนกันนะครับ ตัวเลขเรามันเข้าค่อนข้างที่จะบ่อยนะฮะ ค่อนข้างที่จะ บ่อยเหมือนกันนะครับเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่นะครับ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่แล้วก็หนึ่งสี่นะ กลุ่มที่สองครับ หกแปด หกห้า แปดห้านะครับกลุ่มที่สามนะครับ เจ็ดหก เจ็ดแปด เจ็ดห้านะครับ ศูนย์หก ศูนย์แปด ศูนย์ห้าครับหนึ่งหก หนึ่งแปดหนึ่งห้านะครับ สี่หก สี่แปดและก็ สี่ห้านะครับ วันนี้เด่นนะครับ เด่นนะฮะ ปุ๊บนะ เจ็ด สี่นะครับเด่นเจ็ดกับสี่นะครับ ดูเลขเจ็ดก่อนนะครับเจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่นะครับ เจ็ดหก เจ็ดแปด เจ็ดห้านะครับ ส่วนสี่นะฮะมี เจ็ดสี่ไปแล้วนะศูนย์สี่ หนึ่งสี่นะครับ สี่หก สี่แปดแล้วก็สี่ห้านะครับ ตึ๊บตึ๊บโอเค นี่นะฮะ มานี่เลยนะครับ อ่าได้แบบนี้นะดูตัวชนกันบ้างครับว่าชนตัวไหนบ้างนะฮะ สามตัวเอาตัวชนก่อนนะครับ เจ็ดศูนย์ เจ็ดแปด เจ็ดสี่นะครับ เจ็ดหกนะครับ แล้วก็สี่แปดนะครับ ถ้าหลักเจ็ดก็เจ็ดนี่ครับเจ็ดศูนย์เจ็ด แปดเจ็ดสี่นะครับ เอามาดูสามตัวสูตร V shape บ้างนะครับ เจ็ด หกแปดนะครับ ศูนย์หกแปดนะครับ หนึ่งหกแปด สี่หกแปดนะครับ ศูนย์แปดห้า หนึ่งแปดห้าแล้วก็ สี่แปดห้านะครับ เจ็ดหนึ่งสี่หก แปดห้านะครับ นะครับ หนึ่ง สี่ห้าโอเคเยอะไปแล้วครับ แปดสิบตัวพอดีนะครับ โอเคครับสำหรับแนวทางวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะฝากคำเตือนไว้ด้วยนะครับ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลนะครับ สวัสดีต้องลาไปแล้วนะครับขอทุกท่านโชคดีพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ